จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องอัปเกรดรถกำๆให้กลายเป็นรถสุดเทพ เพื่อฝ่าฟันด่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปให้ได้ มันจะโหดจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะครับน้องๆจะสังเกตได้ว่าด้านหลังพี่เพิ่มเนี่ยมันก็แค่จักรยานคันหนึ่งเท่านั้นเองแต่มันก็ธรรมดาครับผมทุกคนนะในเมื่อมันเป็นแค่เลเวล1เนี่ยได้แค่นี้ก็ดีละ ขออนุญาตเข้าไปปั่นเลยครับผมดิ จักรยานเลเวล1นะครับเอาตรงมันก็ไม่ได้แย่หรอกทุกคนนะเพราะว่าจักรยานคันนี้เนี่ยสามารถปั่นไปซื้อปาตังโกได้แน่นอนนะครับจังวันนี้ก็ test หน่อย โอ้โหปั่นขึ้นเนินนี่ต้องบอกเลยว่ายังเหนื่อยครับผมนะ ความลงความเร็วนี่ไม่ต้องสืบครับผมนะจักรยานเนี่ยมันก็แบบว่าไม่ได้เร็วอ่ะ คือแบบพี่ลงไปวิ่งอ่ะยังจะดูเร็วกว่าจังวันนี้เข้าโหมดซิกแซกครับผมหลบซ้ายหลบขวาโอ้โหหลบไปดิจิตอลจังวันนี้กระโดดนะครับ แต่ข้อดีของจักรยานเลยก็คือมันกระโดดได้ครับผมนะ จังหวะดีพี่จะลองปั่นขึ้นไปลอดห่วงยางข้างหน้าดู ไอ้สไปเดอร์แมนแรงไอ้มีแค่นี้เหรอวะโอ้โหเอ็งฟิตหน่อยดิ โอ้โหดูดิครับกล้ามตูดเป็นมัดๆเลยน้องจังหวะนี้ไป กระโดดยังไงก็ไม่ถึงครับผมนะแวบ งั้นเอาเป็นว่าเราไปทำการเปลี่ยนเลเวลดีกว่าทุกคนนะไปเป็นเลเวล100โอเคจังหวะนี้ก็จัดไปครับผมสู่ความเวิงวางอันไกลโพ้นไปเลยเพื่อนขอเลเวล100แรงๆด้วยเถิด Let's go ว้ายทุกคนโอ้โห หัวทิ่ม และนี่คือจักรยานเลเวล100ครับผมทุกคนนะโอ้โหรู้สึกว่าคันของมันเนี่ยจะกระจิตริดเหลือเกินนะ พี่สไปเดอร์แมนขึ้นไปขี่หน่อยดิปะโถเอ้ยนี่จักรยานหรือว่าอะไรวะเนี่ยแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันขี่ดีเอาเรื่องเอาทุกคนนะรถคันนี้เนี่ย จังวันนี้ก็มาครับผมยอดนักบิดยอดนักซิ่งของเราต้องทำให้ได้โดย ระวังเพื่อนระวัง โอ้โหสะดุดเนินนิดหน่อยนี่หัวมันจะทิ่มไหมนะ จังวันนี้ด่านซิกแซกครับผม โอ้โหโอ้พระเจ้า แต่การลงการเลี้ยวของมันนี่ก็ต้องบอกเลยว่าอย่าง drift อะครับทุกคนนะเลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยนี่ drift แล้วผมมาเราจะมาโอ้โหเฮ้ยโคตรเท่ คือแบบเมื่อกี้พี่ตีลังกาครับอ๋อแล้วแบบว่าพี่ไม่ล้มด้วยนะก็ต้องบอกเลยว่าอย่างเท่นะครับ จังวันนี้ไปผม ทำ challenge ขี่ลอดห่วงยางยักษ์กันน้องชายติดเทอร์โบไปเลยมาผม ยาฮูอะเฮืออุ้ยโอ้โห ตกลงมาโคตรแรงดูเหมือนว่ายานพาหนะเลเวล100ของเราเนี่ยประสิทธิภาพมันก็ยังไม่มากพอครับที่จะพิชิตห่วงยางอันใหญ่อันนี้งั้นเอาเป็นว่าพี่จะไปเปลี่ยนเป็นเลเวลถัดไปดีกว่าผมทุกคนนะไป ข้าขอเป็นเลเวล200ได้เถิด Let's go โอ้มาแล้วผม ทำไมเลเวล200เนี่ยเขาให้เรามาเป็นมอไซค์จิ๋วทุกคนโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าเอาไว้ให้เด็ก3ขวบขี่อ่ะสไปเดอร์แมนของเรานี่ตัวอย่างกับยักษ์นะครับแต่ว่าต้องมาซิ่งมอไซค์อันกระปิดเดียวแต่ก็ดูไปแล้วเนี่ยความแรงนี่ใช้ได้เลยครับทุกคนนะความเร็วมันประมาณกับมอไซค์ของจริงเลยครับ ถึงแม้จะเป็นมอไซค์ของเล่นก็ตามโอเคจังหวะนี้ ลองยกล้อดิเพื่อนโอ้โหยกล้อได้ด้วยครับผมนะสไปเดอร์แมน <laughs> ยกล้อมอไซค์จิ๋วนะครับเจโด แล้วมันยกได้นานเลยนะทุกคน สุดยอด แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับผมทุกคนนะเราจะมาทำการขี่มอไซค์จิ๋วคันนี้เนี่ยลอดห่วงยางยักษ์นะครับ พี่รู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ทุกคนนะสำหรับมอไซค์จิ๋วเลเวล200ของเรา จังวันนี้ไปครับผม ติดในตัดหน่อย เอาละครับนาทีฉุกเฉินจะทำได้หรือไม่ยาฮูโอ้อะไรวะ เฮ้ยไอ้มอไซค์ไก่โอ้โหเอ้ยนึกว่าจะแรงกว่านี้นะครับ แต่เราก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังมากทุกคนนะเพราะว่าอันนี้มันแค่เลเวล200นะครับ
Okay.
จังวันนี้ก็ไปครับผมเลเวล300ขอดูดีมันจะดีกว่านี้หรือไม่ยาฮู ว้าวทุกคนเจโด กลายเป็นมอไซค์ทรงเชงทรงซิ่งครับผม ก็ต้องบอกเลยว่ามอไซค์คันนี้เดียถูกใจวัยรุ่นสายแว้นแน่นอนครับ ดูทรงน่าจะเป็นเวฟนะครับ Honda เวฟโอ้โหยกล้ออย่างหล่ออย่างเท่นะครับพี่สไปเดอร์แมนเราจังเอาเอ้ย แม่งเมื่อกี้เพิ่งชมไป ไงทองเลยน้องชายโทษทีเอาใหม่ครับผมนะ จังวันนี้ burn หน่อย burn หน่อย burn แล้วก็ตบหนึ่งครับผมไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ดูทรงน่าจะยกได้นานครับผม ยังถือว่ายกอยู่นะ โอ้โหรถมันหนักหรือว่าอะไรวะเอาใหม่ครับผม ไปเลยเจอ โอ้โหยกไม่สูงเลยว่ะทุกคนนะ มันอาจจะแบบว่าข้างหน้ามันหนักครับผมทุกคนนะ จังวันนี้ก็ ยัดเต็มปอกตลอกเต็มเปลือกไปแล้วผมเฮ้ย อุ้ยอ้าว ทั้งคนทั้งมอไซค์ ล่วงเป็นขนุนเลยอ่ะฮ่อ มอไซค์เลเวล300ก็ยังไม่สามารถพิชิตภารกิจอันนี้ได้อะครับ ต่อไปมันต้องเป็นรถอะไรที่แรงกว่านี้แน่นอนครับผมนะไป เราจะทำการไปเปลี่ยนรุ่นกันในน้องต่อไปเลเวล400หรือเปล่าไปครับผม จังวันนี้ก็ ขอรถที่มันดีๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะน้องชาย ไปเลย let's go เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห กลายเป็นรถอะไรครับผมทุกคนดูทรงน่าจะเป็นรถตุ๊กๆแม่เปิดตัวมาก็หัวทิ่มเลยครับผมแล้วทุกคนโอ้โหบอกว่าขอรถแรงๆมันสนรถตุ๊กๆมาให้ แต่ก็ไม่เป็นไรน้องชายในเมื่อน้องชายให้พี่มาแล้วเนี่ยพี่ก็จะสามารถพิชิตห่วงยางได้หรือเปล่าวะ ดูทรงขี่ไปซื้อแกงเนี่ยแม่ค้าน่าจะปิดร้านหนีอะครับเพราะว่าแบบขับไปช้าเกิน โอ้โห ไปครับผม <laughs> นี่มันรถตุ๊กๆอินเดียหรือเปล่าวะทุกคนนะ ทรงนี่ใช่เลยครับผมหลบสิ่งกีดขวางดีน้องชายระบบเลี้ยวเป็นไงเฮ้อ เลี้ยวปุ๊บดิฟปั๊บโคตรดีครับผมรถคันนี้บอกเลย เอาไปทำเป็นแบบว่ารถดิฟดีกว่าไหมเนี่ยไปโถ จังวันนี้ก็ ดูทรงก็พิชิตไม่ได้หรอกครับไอห่วงยงห่วงยางอะไรเนี่ย <laughs> แต่เราก็จะทำเต็มที่น้องชายเฮ้ยดูดิไม่ถึงอ่ะ ยังไม่ได้ใกล้กับขอบยางเลย พี่ว่าคันนี้เนี่ยเอาไปวิ่งรับผู้โดยสารหาตังกินมาม่าดีกว่านะ เอามาทำ challenge แบบนี้เนี่ยไม่น่า work ครับผมโอ้โห งั้นเอาเป็นว่าเราไปเลเวลถัดไปดีกว่าผมนะมา เปลี่ยนมาตรงนี้เลยทุกคน ไป let's go ว้าวเฮ้ย เชโด นี่มันรถอะไรวะเนี่ย ดูทรงน่าจะเป็นรถจากโลกอนาคตป่ะทุกคนนะโอ้โหตอนนี้เราเริ่มมาถูกทางแล้วครับ รถคันนี้ที่ต้องบอกเลยว่าขับเคลื่อนด้วย พลังงานอะไรบางอย่างนะครับ คือแบบว่ารถมันไม่ได้ติดพื้นนะทุกคนสังเกตดูด้านล่างนะครับ คือมันลอยได้อะเฮ้ย ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผมทุกคนนะเป็นแบบว่าโอ้โหโลกอนาคตจัดเลยว่ะ สุดจัดครับผมนะ ระดับ speed ก็พี่ว่าก็ประมาณกลางๆนะครับ มาครับผม ขออนุญาตลองของหน่อยทดสอบระบบการลงการเลี้ยวหน่อย เฮ้ย ดูทรงมันจะมีระบบกันคว่ำครับผมนะ <laughs> บอกว่ามีระบบกันคว่ำแม่งคว่ำโชว์เลยอะ เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ครับน้องชายไปครับผมได้เวลาทดสอบหลบสิ่งกีดขวางอาชีพเอ้าผิวผิวโอ้โห เฮ้ย ใช้ได้เลยว่ะทุกคนนะ โอ้การลงการเลี้ยวนี่ไม่มีการดิฟเลยครับไปแล้วผมจังวะนี่เอ้ยติด speed ติด speed แล้วลูกบอลมันหมุนมาทุกคน โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับผมน้องชายเราต้องระวังตรงนี้ครับผมนะโอเค ไปแล้วครับ speed ต้องบอกเลยว่าอย่างแรงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผ่านได้ครับผมนะ เป็นยังไงล่ะน้องชาย รถจากโลกอนาคตเราทำได้ครับผมนะ แต่มันก็แน่นอนครับผมนะถึงแม้ว่าเราจะตามหารถที่สามารถลอดห่วงยางอันยักษ์ได้แล้วเนี่ยแต่พี่รู้ว่ามันต้องมีดีกว่านี้ครับผมนะโอเค ได้เวลาทำการแปลงโฉม let's go ว้าวหูยอย่างสวยครับผมนะ เป็นไงเลเวล800อย่างสวยครับผมเชโด นี่มันรถอะไรวะเนี่ย ดูทรงนะจะมาจากโลกอนาคตครับผมนะก็จะบอกเลยว่าดีไซน์นี่ดูล้ำสมัยจัดนะครับ การลงการเลี้ยวนี่อย่างคมนะอย่างคมนะ จังวันนี้ก็ต้องเอาไปทดสอบครับผม แต่รู้สึกว่าขนาดของมันนี่จะใหญ่เอาเรื่องนะครับเอ้ยเมื่อกี้ยกล้ออ่ะทุกคนยกล้ออ่ะจังวันนี้ไปยกล้อ โอ้โหดูดิ <laughs> ยกอย่างสูงอ่ะทุกคน โอ้โหและอย่างแรงนะครับบอกเลยคันนี้ สมกับเป็นเลเวล800น้องชายไปเลยเจอ สุดยอดครับผมนะ เอาตรงดูจากลักษณะเนี่ยดูเหมือนไม่น่ายกล้อได้นะครับแต่ก็คือมันยกได้แบบเบาๆเลยอ่ะเฮ้ย แล้วคือมันยกดีด้วยนะทุกคนดู พี่เพิ่มนี่แบบว่ายกยาวๆเลยนะครับล้อนี่ไม่มีตกบอกเลย สมดุลดีจัดครับผมสำหรับคันนี้ อ๋อ ถ้าไม่หมดรันเวย์เนี่ยพี่ยกไปต่ออะไรน้อง ไปครับผมเราไปทดสอบการลงการเลี้ยวดีกว่าว่ามันจะคมมันจะเฟี้ยวไหมนะครับ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยการควบคุมพี่ว่าก็ดีมากเลยนะไปครับผม ซิกแซกซิกแซกเป็นไงโอ้โห อยากกระสอบไปกับขี่ครับผมผิวจัด โอเค แล้วก็ลอดห่วงยางนะครับ speed นี่ไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอน Let's go ดูหุย เชโด ม้วน360องศา โอ้โหอย่างเจ๋งเลยว่ะคันเนี้ย เอาใหม่ครับผมนะ ขออนุญาตม้วนอีกรอบนึง ม้วนสวยๆโชว์น้องๆหน่อย ตีส ไปแล้วหมุนติ้ว เอ้ย ตอนนี้หมุนเป็นลูกข่างเลยว่ะเอ้ย โอ้โหลอยละลิ้วปิวกระสายลมเอาเอ้ย พี่เพิ่มจะลงจอดยังไงวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ารถคันนี้บินได้เอ้าเฮ้ย มัน เมื่อกี้เหมือนมันลอยได้เลยว่ะทุกคนจุ๋มก็ให้ เอาไปว่าก็แจ่มเลยครับผมทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูเลเวล999อะไรดีกว่าครับผมนะไป let's go ว้าวทุกคนดูนี่ รถคันนี้มีปีกด้วยครับผมทุกคนนะดูทรงน่าจะเป็นรถหัวจรวดแล้วมันก็แน่นอนครับผมนะรถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอพ่นครับผมทุกคนดูจะสังเกตได้ว่าด้านหลังตูดรถเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเครื่องบินไอพ่นนะครับ พลังงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอย่างสดจังวะนี่ไปครับผมมู โอ้โหดูดิเป็นไง มีระบบติดไนตรัสแบบว่า ยิงเป็นกระสุนเพลิงออกมานะครับแล้วรถก็โคตรจะแรง ก็จะบอกเลยว่าอย่างสุดนะผมคันนี้ อ๋อสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วน้องชาย จังวันนี้ยกล้อหน่อยครับผม ยกล้อแล้วก็ยิงไนตรัส บินไปแล้วครับผมนะ ไอ้สไปเดอร์แมนเราบินได้นะครับ โอ้โห ยิงไปอีกดอกหนึ่งเอาเอ้ย เอา ลงไงวะเนี่ย มาทุกคนพิชิตห่วงยางอันนี้กันพี่เชื่อว่ามันแบบว่าชิวๆแน่นอนนะครับ สปีดของเองเนี่ยมันบินไปดาวอังคารได้เลยอ่ะไปครับผมแวบเป็นไง ผ่านมาได้แบบว่า ขนมต้มอะครับ ก็จะบอกเลยว่าสมกับเป็นรถที่แรงที่สุดจริงๆครับผมนะเชโด โอ้ยกระโดดข้ามยางมาเลยครับผมมาตอนนี้น้องๆดู มันลอยสูงแบบว่า เหมือนจะหลวดด้วยนะ คือรถคันนี้พี่ว่ามันเหมือนจะหลวดอะดูดิ ตอนนี้พี่ลอยออกอ่าวไทยไรน้องเอ้ย ดูดิว่าเราจะไปตกตรงไหนครับผมไม่ ดูดิ เหมือนจะล่วงแต่มันก็ไม่ล่วงว่ะ โอ้โหรถคันนี้นี่โคตรดีครับผมนะ แต่จังวันนี้พี่เพิ่มเลี้ยวไม่ได้นะครับโอ้โหจมน้ำตายแน่นอนดูทรง ไอ้สไปเดอร์แมนเองชักใยได้ไหมเพื่อน <laughs> เอาใหม่ครับผมนะตอนนี้เราเลี้ยวมาแล้วอุ้ยดูเป็นไง เฮ้ย โคตรโกงอ่ะรถคันนี้ดูดิ แต่การลงจอดนี่ก็คือไส้แทบแตก แต่พี่เพิ่มก็คิดว่ามันเหมาะสมแล้วครับผมนะที่มันจะเป็นรถ level999 เนี่ยเพราะว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันสุดยอดจริงๆครับผมนะใช่ไหม เราสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ครับผมนะแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้แม่งรถไปเร็วกว่าคนละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันครับทุกคนนะอยากเห็นพี่เพิ่มไปทำอะไรในเกม GTA V เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อจะจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผม